สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 277 แล้วนะคะคุณท่าน จำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 277 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 26 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 5 รายการที่ 6 เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ รายการที่ 7 เป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่าน รายการที่ 8 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ 15 16 17 นะคะท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้นะคะรายการที่ 1 นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูพระพรหมปัญโยนะคะท่านวัดสแกค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นเหรียญปี 2531ค่ะท่าน เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ เหรียญนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่าน หมายเลข1นะคะ เหรียญพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ เหรียญเศรษฐีค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นนะคะ หมายเลข1นะคะ เหรียญดวงเศรษฐีหลวงปู่ดูนะคะท่าน เนื้อเปียกทองนะคะ ปี 2531 ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่าน เหรียญสวยงดงามนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดจองทันปิดทันองค์ไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน อยู่รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 2 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นชุดชานหมากนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะท่าน สังเกตนะคะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ ตรงปอกมีดนะคะ รอยจานชัดๆเลยนะคะท่าน พร้อมถักเชือกเดิมนะคะ ตรงใบมีดนะคะท่าน เก่าเดิมเลยนะคะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน ด้านหลังก็จะเป็นชุดชานหมากแบบนี้เลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กของท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นปี 2521 ถึง 2523 นะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ปิดตาหลวงปู่โตยันดวงเล็กของท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ ที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน ปิดตายันดวงเล็กนะคะ องค์นี้นะคะท่านได้มาพร้อมกล่องนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ยันดวงเล็กนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นชุดนะคะหลวงปู่หลิวนะคะท่านรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกวัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นชุดกรรมการค่ะ เป็นเหรียญปี 2539นะคะท่าน พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ ของหลวงปู่หลิวนะคะ แต่ละเหรียญนะคะท่านเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลี่ยมเก็บผิวของท่านหน้าเหรียญจะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นำไปห้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ชุดนี้คุณท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์ค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่900บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน900บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ชุดนี้นะคะ หมายเลข4นะคะ เป็นเลี่ยมนะคะท่าน เห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ กันน้ำนะคะท่าน หลวงพ่อหลิวนะคะ สังเกตนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะท่าน ได้รับทั้งหมด3องค์ด้วยกันค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวด้วยนะคะ งดงามของท่าน แบ่งปันที่900บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับทั้งหมด3องค์ด้วยกันค่ะ เป็นชุดกรรมการนะคะ ท่านใดนะคะต้องการเก็บนะคะ ศึกษาหรือสะสมนะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะ หลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะท่านหลวงปู่หลิวนะคะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน รายการนี้นะคะให้ทันกันนะคะวันนี้ค่ะ หมายเลข 4 นะคะ แบ่งปันที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะท่านชุดนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านงดงามค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมให้อย่างดีเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบ 3 ห่วงแบบนี้เลยนะท่านขึ้นคอบูชาได้ค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 550 บาทนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน พิมพ์ฐานนะคะท่าน 9 ชั้นด้วยกันนะคะ ลายเส้นนะคะท่านแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ 550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จใบปกโพนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะคะ ท่านใดกำลังมองหาพระสมเด็จองค์สวยๆนะท่าน ด้านหลังองค์นี้นะคะ อักขระคำว่ารวยค่ะ คราบเก่าเดิมเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 500 บาทนะคะ สมเด็จใบปกโพนะคะท่าน สวยเดิมเลยนะคะ 500 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เหรียญเนื้อเปียกทองนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เหรียญสวยๆค่ะท่าน เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะท่านดูใบหน้านะคะ ดวงตาท่านคมชัดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 500 บาทเท่านั้นนะคะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ อยุธยาค่ะ เป็นเหรียญปี 2532 นะคะ ท่านปลุกเสกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่านมือไปชนกล้องนะคะ องค์นี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะคุณท่าน เป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อก้นครกลายเสือค่ะ หากันยากนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ องค์นี้นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านเนื้อก้นครกลายเสือนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่9รายการนี้นะคะ องค์นี้นะท่านเป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ พระซุ้มกอนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะท่านวันนี้นะคะ350 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะท่านจังหวัดพิจิตรนะคะ คุณท่านดูคราบสนิมคราบเนื้อแดงนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองนะคะ คราบนะคะท่านขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทพร้อมส่งนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะท่านดูใต้ฐานนะคะ คราบสนิมแดงขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่าน400 บาทค่ะ วันนี้หนูอาจจะไปไวนะคะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ คุณท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านเลยค่ะ ที่ติดตามช่องปัญญากันมานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นรูปหล่อดอกฐานดอกบัวนะคะ ของหลวงพ่อทวดนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะท่านสวยงดงามเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปี 2521 ค่ะ เหรียญนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะพ่อกวยนะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะท่าน คุณท่านดูเลี่ยมกรอบนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะท่านได้รับไปนะคะ บูชากันได้เลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ พระอาจารย์ฟั่นรายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นพิเศษปี 2515 นะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ500 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะท่านเมืองฉะเชิงเทรานะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญอาร์มนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เหรียญอาร์มเหรียญโล่นะคะท่าน เลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะท่านย่อมได้ของดีไปครอบครองเลยนะคะเหรียญสภาพผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ400 บาทค่ะ พระบ้านพระเก่าเก็บสะสมของท่านหลุดจองหลุดจำนำนะคะ วันนี้มาปล่อยแบ่งปันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญโสธรนะคะท่านหลวงพ่อโสธรนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบนะคะท่านเป็นเนื้อลงยาสีแดง สีน้ำเงินนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะ เนื้อลงยาสีน้ำเงินค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ วัดโสธรวรารามของท่าน หลวงพ่อโสธรนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ข้างด้านหลังนะคะคุณท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านคราบพระเก่าเดิมค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18นะคะ รายการนี้นะคะท่านองค์นี้เป็นสมเด็จโตนะคะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะท่าน มีคราบทององค์ลงรักปิดทองด้วยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะ สมเด็จโตนะคะ พระอาจารย์โตนะคะท่านวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะท่านอายุท่าน85 ปีนะคะ มาพร้อมกรอบนะคะท่านลงยาสีแดงค่ะเหรียญสวยเก่าเดิมนะคะ เหรียญพ่อหลิวหากันยากนะคะท่าน ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือจะรับชมผ่านคลิปวิดีโอก็จะชัดมากๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะเหรียญพ่อหลิวนะคะเหรียญเก่าเดิมค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังเยือนอินเดียนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลังเยือนอินเดียค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่โต๊ะหลังเยือนอินเดียค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ด้านหลังนะคะอักขระไว้ว่ารวยทองนะคะท่าน รวยทองนะคะ ท่านใดสนใจสมเด็จองค์นี้ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน400 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อนะคะท่านของหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ องค์นี้นะคะท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ได้แบ่งปันมานะคะท่านเป็นองค์เปลือยเลยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะใต้ฐานก็จะตอกโค้ดค่ะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะท่าน องค์นี้เป็นมหาเสน่ห์นะคะ หลังยันนาทนะนะคะท่าน ปิดตาหลวงปู่โตยันมหาเสน่ห์ หลังนะคะท่านนะทนะนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่24ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะอายุท่าน82ปีค่ะท่าน ดวงตาใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะปี2511ค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่25ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรล่างของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ปี2517นะคะท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะหลวงปู่ทิมเจริญพรร่างวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่26ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะท่าน องค์นี้เลี่ยมกรอบนะคะลงยาสีแดงค่ะแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะคะพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่านเหรียญปี2518นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ หนูดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้เลยค่ะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะคุณท่าน โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ